พรรคเพื่อไทยครับมีคะแนนนิยมทางการเมืองลดลงในขณะที่พรรคก้าวไกลยังคงรักษาระดับไว้ได้แต่ที่น่าเซอร์ไพรส์ครับคือคะแนนนิยมทางการเมืองของพรรครวมไทยสร้างชาติและคุณพีระพันธุ์หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติครับมีคะแนนนิยมทางการเมืองสูงขึ้นครับ นิด้าโพลไปทำโพลสำรวจเรื่องของคะแนนนิยมทางการเมืองรายไตรมาสครั้งที่2/2567 ออกผลไปเมื่อวานนี้ครับวันที่ 30 มิถุนายน เราถามว่าวันนี้ท่านสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งยังคงเป็นคุณพิธาครับคะแนนมา 45% ก็มากกว่าของเดิมมากกว่าเมื่อมีนาที่ผ่านมาประมาณเกือบ 3% คะแนนนิยมคุณพิธาส่วนใหญ่ก็จะมาจากกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับอายุระหว่าง 18 ถึง 35 ซึ่งมีคะแนนสูงอยู่ที่ระหว่าง 50-70% และพื้นที่กทมครับที่มีคะแนนนิยมถึง 50% อันดับ 2 ครับ 20% ครับคือยังหาคนที่เหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ยังคงเท่าเดิมนะครับอันดับ 3 ครับคุณเศรษฐาทวีสินครับคะแนนนิยมทางการเมืองเหลือ 12% จาก 17% ครับลดลงไปเกือบ 5% ครับที่ลดลงไปเยอะๆเลยนะครับคือภาคตะวันออกและภาคเหนือ นั้นคงต้องเดินทางไป2ภาคนี้เยอะหน่อยนะครับส่วนอันดับ 4 ที่น่าเซอร์ไพรส์ครับคือคุณพีระพันธุ์ครับได้ 6% ครับมีคะแนนเพิ่มขึ้นถึง 3% คะแนนที่เพิ่มส่วนใหญ่ก็จะมาจากในกรุงเทพมหานครซึ่ง คุณพีระพันธุ์ครับเป็นรองเพียงแค่คุณพิธาคนเดียวครับ ถัดมาครับคุณอุ๊งอิ๊งครับอยู่ที่ 4% ซึ่งคะแนนลดลงไปเกือบ 2% ครับที่สำคัญครับ เป็นคะแนนที่ย่ำแย่มากในเขตกรุงเทพมหานครนะครับเพราะมีคะแนน ไม่ถึง 1% ครับในเขตกรุงเทพมหานครสำหรับคุณอุ๊งอิ๊งนะครับถัดมาก็จะเป็นคุณสุดารัตน์แล้วก็คุณอนุทินนะครับไล่เรียงกันมาส่วนพรรคการเมืองครับ พรรคก้าวไกลยังคงมาที่1ครับคะแนนนิยมอยู่ที่ 49% ก็สูงกว่าของเดิมเพียงแค่ยังไม่ถึง 1% นะครับส่วนใหญ่แล้วก็แน่นอนแฟนคลับก็เหมือนเดิมก็เป็นกลุ่มคนอายุ 18 ถึง 35 ในขณะที่ 36 ถึง 45 ก็ได้คะแนนดีเช่นเดียวกัน ส่วนพรรคเพื่อไทยครับมีคะแนนเหลือ 16% ครับคะแนนลดลงเกือบ 6% ครับ เพื่อไทยลดมากที่ไหนครับคะแนนลดมากครับคือในกรุงเทพมหานครครับคะแนนลดลงถึง 8% ครับในขณะที่ภาคใต้ก็ลงมาเหมือนกันนะครับ จากครั้งก่อนภาคใต้มีอยู่ประมาณ 15% ครั้งนี้เหลือเพียงแค่ 8% ครับ สงสัยราคายางที่ผ่านมาไม่ช่วยแล้วครับอันดับถัดมาครับก็คือ ยังไม่ตัดใจเลือกพรรคการเมืองใดเลยก็มีอยู่ประมาณ 15% อันดับถัดมาครับเป็นรวมไทยสร้างชาติครับได้คะแนนนิยมทางการเมือง 7% ครับ บวกมาประมาณ 3% ครับคะแนนเพิ่มขึ้นทุกภาคเลยครับที่สำคัญครับเพิ่มมากๆเลยคือที่กรุงเทพมหานครครับพรรครวมไทยสร้างชาติเพิ่มขึ้นจาก 9% เป็น 15% ครับนั้น ผมว่ากลยุทธ์ในการเน้นนะครับเรื่องของว่ามี DNA ของลุงตู่ กลยุทธ์นี้น่าจะใช้ได้ทีเดียวนะครับสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติในการนำพาคะแนนนิยมเนี่ยกลับคืนมา ส่วนถัดมาครับคือพรรคประชาธิปัตย์ครับก็คืออยู่ที่ประมาณ 3% ยังไม่เปลี่ยนแปลงไล่กันมาก็จะเป็นภูมิใจไทยพลังประชารัฐและไทยสร้างไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ 2 และ 1% โดยสรุปครับคุณพิธากับพรรคก้าวไกลยังคงมีคะแนนนำอยู่นะครับส่วนพรรคเพื่อไทยคุณเศรษฐาคงต้องขยันให้มากกว่านี้อีกหน่อยหรืออาจจะต้องมีผลงานให้เร็วมากกว่านี้เพราะตอนนี้คะแนนลงมาครับส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติครับ วันนี้น่าจะไปฉลองได้สักเล็กน้อยเพราะคะแนนขึ้นมาเกือบเท่าตัวนั่นหมายความว่า DNA ของลุงตู่เนี่ย นะครับใช้ได้แต่พรรคที่ขอแนะนำสักนิดนึงคือพรรคประชาธิปัตย์ครับคะแนนนิยมในกทมตอนนี้เหลือต่ำกว่า 1% แล้วนะครับกระแสไม่มีแล้วนะครับถ้าจะทำอะไรก็รีบๆทำครับขอบคุณมากครับ
Nida, Nida.